สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RovenaThePanda ครับผม วันนี้เกม Go Go muffin ของเราก็มี patch ใหญ่เข้ามาเป็น patch โคลาโบกับตัวการ์ตูนสุดน่ารัก ที่มีชื่อว่า Bugcat Capoo ซึ่งเป็นตัวละครแมวอ้วนสีฟ้าที่มี 6 ขาครับ ถูกสร้างสรรค์โดยชาวไต้หวันที่มีชื่อว่าคุณยาลา ตั้งแต่ปี 2014 และยังโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน เคยโคลาโบกับเกมต่างๆมากมายเลยครับ ซึ่งรอบนี้เจ้าแมวอ้วนสีฟ้านี้ก็มาถึงเกม Go Go muffin ของเราจนได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่ามันมีกิจกรรมอะไรของน้องเขาในตัวเกมบ้าง กิจกรรมแรกเที่ยวเมจิก เป็นกิจกรรมเก็บแต้มแล้วรับของไปเลยฟรีๆ กดรับแต้มที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ โดยของที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นหมวก costume สุดน่ารักของตัวน้องเขา แล้วก็ฉากหลังพิเศษของ Black Bugcat นะสำหรับตกแต่งโปรไฟล์ตัวละครเรา ซึ่งถ้าหากเราอัปเกรดเพื่อปลดล็อกรางวัลเพิ่มเติมเนี่ย มันก็จะมีฉากหลังเพิ่มเติมให้นะ แล้วก็พวกของกาชาต่างๆที่ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แต่เหมือนทาง staff เนี่ยของตัวเกมนี้จะประกาศไว้ว่าราคาที่เห็นในเกมเนี่ยผิดนะครับ ไม่ใช่ 175 บาทนะ แต่ต้องเป็น 350 บาทครับผม ระวังกันด้วยนะ กิจกรรมที่ 2 คือบันทึก Black Bugcat นะครับ เป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋าแบบเกมเศรษฐี เดินตามช่องเพื่อรับรางวัลฟรีๆ ส่วนตั๋วสำหรับที่ใช้ในการทอยเต๋าเนี่ยก็หาได้จากกิจกรรมด้วย โดยเรากดที่ quest ระยะทางตรงนี้แล้วมันจะขึ้นบอกนะครับ ว่าเราต้องทำกิจกรรมอะไรเพื่อรับตั๋ว ซึ่งกิจกรรมพวกนั้นนะก็ทำได้ไม่ยากนะ ของรางวัลที่ให้ก็คุ้มมากๆเลย โดยจะมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับ ถ้าเราวิ่งผ่านจนจบครบในแต่ละครั้งเนี่ยแบบครบรอบเลยนะ ดูได้จากด้านบนนะครับ ซึ่งรางวัลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นชุด costume เจ้าน้องแมวอ้วนฟ้านี่แหละครับ โดยเราไม่รู้ว่ารอบหน้าเนี่ยจะวนมาอีกเมื่อไหร่ เพราะงั้นน่ะอย่าพลาดกันนะ อ๋อ แล้วก็มีร้านของขวัญนะครับ ให้เราเอาเหรียญมาแลกได้ตรงนี้นะครับ เหรียญที่ได้จากการทอยเต๋าเนี่ยเรามาแลกของในตรงนี้ แลกของฟรีกันจุกๆไปเลย กิจกรรมดีๆที่ใครๆก็รักนะอันนี้ ส่วนกิจกรรมที่เหลือเนี่ยเป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับ โดยอันแรกก็ชุด costume ใหม่ มาในธีมน้องแมว Bugcat แต่ว่าเป็นสีดำ รู้สึกว่าตัวชุดเนี่ยจะไม่สามารถย้อมสีได้นะ แน่นอนว่าเขาแยกตัวชุดกับตัวอาวุธครับ ซึ่งถ้าอยากให้ครบเซตเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อตัวอาวุธกันด้วยนะ แต่พอครบเซตแล้วก็สวยอยู่นะ ใครสายแฟร์ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ถัดมาเป็นสีทาของสัตว์ขี่ครับ ตัวแรกคือแมวอ้วนดำ น่ารักมากเลย เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ พรีวิวสีทา ตรงเนี้ยเห็นไหม มันมีปีกด้วยนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ออร่าปิ๊งๆเลย ส่วนอีกอันเป็นแมวอ้วนฟ้าครับ มีปีกเหมือนกันนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์หัวใจด้วย ใครเป็นทาสแมวอ่ะ ก็ต้องมีสักตัวแล้วหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมจัดไปทั้ง2ตัวแล้วครับ กลัวว่ารอบหน้ามันไม่รีกลับมาให้ซื้อไง ขอสะสมไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มาถึงกิจกรรมประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์อย่าง Paper Wing นะครับ รอบนี้เป็นเมโลมอน ซึ่งบางคนน่ะถามผมว่า Paper Wing เนี่ยเก็บไว้รออะไรดีนอกจากสมบัติ โดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมนะ ผมคิดว่าเมโลมอนเนี่ยดีรองลงมา อันที่จริงอ่ะที่ผมคิดว่าสำคัญน่ะก็คือไอ้คริสตัลประกายสีส้มเนี่ยแหละครับ หาได้จากกล่องพวกนี้ ถ้าแลกได้ก็แลกนะ มันใช้เยอะจริงๆ ส่วนพวกเศษจิ๊กซอว์เนี่ย ถ้าแลกไหวก็แลกครับ ไม่ไหวก็รอรับการบริจาคจากในกิลด์ได้นะ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้หน้ากาชาเมโลมอนอ่ะมี rate up แล้วนะครับ สามารถไปกดเลือกตัวที่อยากได้ก็ได้แล้วนะ เนี่ยเข้ามาถึงก็จะเจอ wishlist นะครับ เราก็กดได้เลยนะว่าอยากจะได้ตัวไหน อย่างผมอยากได้สุนัขปีศาจผมก็เลยเลือกสุนัขปีศาจนะครับ ซึ่งเราสามารถรับได้สูงสุดถึง 3 ตัวนะ ตัวที่เราอยากได้ กว่าจะวนมาแต่ละทีเนี่ย เรารอกันเหงือกแห้งเลย เพราะงั้นน่ะอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับรอบนี้ จะว่าไปเนี่ยเห็นมีคนซิปมาถามผมอะเรื่องเส้นทางดาวเด่นอยู่หลายคนนะ ซึ่งจริงๆอะผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถนำไปอ้างอิงกันได้ โดยตัวเซตที่ผมทำในคลิปอะผมอ้างอิงมาจากเว็บบอร์ดของไต้หวัน จีน แล้วก็เซตที่พวก top serv ไต้หวันเขานิยมกันนะครับ อาจจะไม่ตรงกับของไทยเรานะ แต่เท่าที่ผมลองดูของสกอร่าเนี่ย มันก็แรงจริงๆนะ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เอาไปใช้กันได้เลยครับ สำหรับกิจกรรมรอบนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม